การยอมรับตัวเอง เส้นทางสู่การใช้ชีวิตที่ง่ายและสงบสุข ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปรียบเทียบ หลายคนมักตกอยู่ในกับดักของการแสวงหาการเป็นที่ยอมรับจากผู้อื่น เรามักพยายามปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้สอดคล้องกับความคาดหวังของคนรอบข้าง จนบางครั้งทำให้เราเสียความเป็นตัวของตัวเอง และเกิดความเครียดสะสม การยอมรับตัวเองกลับกลายเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความกังวลเหล่านี้ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างง่าย และสงบสุข การยอมรับตัวเองหมายถึง การยอมรับทั้งข้อดีและข้อด้อยของเรา โดยไม่ต้องรอคำชม หรือการยอมรับจากผู้อื่น การยอมรับในสิ่งที่เราเป็นทำให้เราไม่ต้องกังวลว่าคนอื่น จะคิดหรือพูดถึงเราอย่างไร ความกังวลเหล่านี้ มักเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ เมื่อเราเลิกใส่ใจว่าคนอื่นมองเราอย่างไร เราจะรู้สึกเป็นอิสระและสามารถดำเนินชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ นอกจากจะลดความกังวลแล้ว การยอมรับตัวเองยังเป็นการสร้างความสุขจากภายใน การมีความสุขจากการยอมรับตัวเอง เป็นสิ่งที่มั่นคงและยั่งยืน มากกว่าการพึ่งพาความคิดเห็น หรือการยอมรับจากภายนอก ความพึงพอใจที่มาจากความรู้สึกดีต่อตัวเองนั้นทำให้เราไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่มักทำให้เรารู้สึกด้อยค่า การยอมรับตัวเองช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะพอใจกับสิ่งที่เรามีและเป็น การยอมรับตัวเองยังส่งผลทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องคอยพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ถูกใจใคร การเป็นตัวของตัวเองทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และสอดคล้องกับความเชื่อและค่านิยมของเรา นอกจากนี้ยังช่วยให้เราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เติบโต และพัฒนาตัวเองในแบบที่เราต้องการ ไม่ใช่เพราะแรงกดดันจากผู้อื่น แต่เพราะเราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง ในท้ายที่สุดการยอมรับตัวเอง เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตง่ายและสงบสุขขึ้น เพราะเราจะไม่ต้องเสียเวลาและพลังงาน ไปกับการคอยกังวลหรือพยายามทำให้ผู้อื่นพอใจ ความมั่นใจในตัวเองที่เกิดขึ้นจากการยอมรับตัวเอง จะทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในแบบของเราเอง